สวัสดีครับวันนี้มาพบกับเก่งนะครับจากช่องมิตซูมหาชนนะครับวันนี้ครับเราอยู่กันที่สนามกีฬานะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับพอดีจะนำรถมาส่งมอบให้ลูกค้านะครับสำหรับรถที่ผมจะนำมาส่งมอบให้ลูกค้าวันนี้นะครับจะเป็นตัวไททันสี่ประตูนะครับ จี ที เกียร์ออโต้นะครับสีเทา ต้องบอกว่าชุดแต่ง Athlete จัดเข้าไปแบบทั้งคันเลยนะครับ สำหรับคันนี้นะครับราคาค่าตัวของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นสามพัน บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับว่าผมจับชุดแต่งอะไรของ Athlete ใส่ลงไปบ้างนะครับ สำหรับคันนี้นะครับคอนเซปต์ของลูกค้าเนี่ยอยากจะได้แบบ Athlete นะครับแต่ลูกค้าชื่นชอบสีเทานะครับเพราะฉะนั้นกันชนด้านหน้านะครับด้านล่างตัวนี้นะครับ เราจะใช้เป็นกันชนของ Athlete แท้นะครับผมนะครับติดตั้งให้ลูกค้าเพราะว่าตัวกันชนด้านหน้าตัวนี้มันสามารถใส่กับตัวไททันได้ทุกรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเตี้ยหรือว่าตัวสูงนะครับ ตัวนี้ก็เป็นของแท้นะครับเป็นงานแท้เลยนะครับผม กระจังหน้าครับทำสีสามชิ้นนะครับ ครอบไฟหน้านะครับครอบไฟตัดหมอกดำเงานะครับแล้วก็ใส่ตัวครอบคิ้วกันชนนะครับดำเงานะฮะ คันนี้ลูกค้าไม่ติดสติ๊กเอ่อไม่ติดสติ๊กเกอร์โลโก้นะครับ นี่ ด้านข้างครับ ซุ้มล้อนะครับตัวนี้จะเป็นแบบเรียบนะครับไม่มีหมุดนะครับขนาดหกนิ้วนะครับ ยางนะครับ Bridgestone ยางเดิมนะครับ Bridgestone Dueler นะครับ ขนาดสองห้าหกสิบนะครับล้อแม็กก็ตัวนี้ยกชุดของ Athlete มาเลยนะครับเรียกว่าสลับใส่กับ Athlete นะฮะเอา Athlete แท้ๆมาใส่ให้ลูกค้าเลยนะครับตัวนี้ก็ไม่ได้ทำสีนะครับผม ด้านข้างครับเราก็ใส่ตัวครอบนะครับเพราะว่าของเดิมของตัว ตัวพัดที่ไม่ใช่ Athlete เนี่ยมันจะเป็นสีโครเมียมนะครับเราก็ใช้ตัวครอบครับมีครอบกระจกครอบมือดึงประตูนะครับผมเบ้ารองมือนะครับราวหลังคากันสาดต่างๆนะครับหัวบันไดทำสีครับทั้งสี่ข้างนะครับนี่ อุปกรณ์แต่งหลักๆนะครับเราจะยกของ Athlete มาชิ้นนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ styling bar แท้นะครับ Athlete นะครับผมพร้อมกับตัวกระบะ liner แท้นะครับไม่มีขอบของ Athlete เหมือนกันเพราะว่า roll bar รุ่นนี้นะครับจะต้องใช้ตัวกระบะ liner ที่ไม่มีขอบนะครับ ก็คือยกชุดของ Athlete มาใส่เลยนะฮะ นี่ครับเดี๋ยวเรามาดูด้านในครับนี่ครับ ตัวกระบะ liner นะครับของ Athlete ตัวนี้ครับมันจะเป็นกระบะ liner เฉพาะนะครับเพราะว่ามันจะเว้นขอบตรงนี้ไว้เพื่อใส่ตัว styling bar ตัวนี้นะครับ ยกชุด Athlete มาเลยตัวนี้ก็เป็นคางคานกันกระแทกด้านหน้านะครับที่เราถอดออกนะครับเพื่อที่จะใส่ชุดกันชนของ Athlete นะครับ ผ่อนแรงกระบะท้ายครับอุปกรณ์มาตรฐานเลยครับที่ต้องมีในกระบะตอนนี้นะครับเพราะว่าเผื่อคุณผู้หญิงใช้นะครับเวลาเปิดหรือปิดเนี่ยจะได้ไม่หนักนะครับ มือหนึ่งมือเปิดกระบะหลังครับเราใช้ตัวครอบนะครับครอบไฟท้ายเป็นดำเงาทั้งหมดนะครับแล้วก็นี่ฮะชุดกันชนด้านล่างนะครับ กันชนหลัง ก็ใช้วิธีการทำสีนะครับ เดี๋ยวมาดูภายในกันสักนิดนึงครับผม ภายในก็จะเป็นเบาะหนังนะครับสีดำ เดิมๆของตัว ไททันพลัสเลยนะครับนี่ครับ หน้าจอทัชสกรีนนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัติครับ เป็นตัว จี ที เป็นสเปคเดียวกับตัว Athlete นะครับผมแต่ว่า ถ้าเป็นรถเดิมๆของเขาก็จะไม่มีตัวอุปกรณ์แต่งมาให้นะครับแต่ว่าตัวนี้ลูกค้าก็ จัดหนักไปเลยครับ Athlete ทั้งชุด เรียกได้ว่าคุ้มค่ามากๆครับสำหรับชุดแต่ง ของคันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรอบคันกันดีกว่าครับนะครับไปกันเลยครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับผมไปดูรอบคันกันมาแล้วนะครับ เรียกได้ว่าสีเทานะครับ Athlete ขาดแค่สติกเกอร์อย่างเดียวนะครับมองภายนอกนี่ Athlete เลยได้ของแท้มาทั้งหมดเลยนะครับคันนี้นะครับผม สำหรับนะครับตัวไททันนะครับทุกรุ่นนะครับสามารถตกแต่งแบบนี้ได้ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวยกสูงหรือว่าตัวเตี้ยนะครับ อุปกรณ์ตกแต่งเนี่ยสามารถใส่กันได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับลูกค้าท่านไหนที่ชื่นชอบนะครับแต่ว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงนะครับในส่วนในส่วนของชุดแต่งตรงนี้ตรงนั้นนะครับแจ้งเราเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะทำแคมเปญไว้รองรับสำหรับชุดแต่งทุกแบบทุกแนวนะครับ ก็ลูกค้าท่านไหนสนใจครับแอดไลน์มาได้เลยครับแล้วก็มีเบอร์โทรอยู่ด้านนี้นะครับกดเข้ามาครับโทรเข้ามาครับนะครับยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตนำรถไปส่งให้ลูกค้าก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ